สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการคุย TECH ให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ อยู่กับยี่สกนะคะ
และทุ่งใหญ่ครับ รายการที่จะย่อยเรื่องเทคโนโลยีที่ดูเหมือนจะซับซ้อน ให้กลายเป็นเรื่องที่เราทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆครับ
ใช่เลยค่ะ ทุ่งใหญ่ และวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ได้ยินกันทุกวัน เปิดไปทางไหนก็เจอคำนี้ นั่นก็คือคำว่า เอ ไอ นั่นเองค่ะ
โอ้โห มาแล้วครับพี่ยี่สกคำนี้ผมได้ยินบ่อยมากจริงๆ ทั้งในข่าว ในหนัง ในโฆษณา แต่ถ้าให้ตอบจริงๆว่า เอ ไอ คืออะไรกันแน่ ผมก็ยังอธิบายไม่ถูกเลยครับ มันคือหุ่นยนต์เหรอครับพี่ยี่สก
<laughs> เป็นคำถามที่ดีมากเลยทุ่งใหญ่ และหลายคนก็คิดแบบนั้นค่ะ จริง ๆ แล้วหุ่นยนต์เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ เอ ไอ สามารถเข้าไปควบคุมได้ แต่ตัวตนของ เอ ไอ จริง ๆ มันลึกซึ้งกว่านั้นค่ะ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะคะ ปัญญาประดิษฐ์หรือ Artificial Intelligence เอ ไอ ก็คือศาสตร์และเทคโนโลยีที่มุ่งเน้นการพัฒนาให้เครื่องจักร หรือคอมพิวเตอร์ สามารถทำงานที่ต้องใช้สติปัญญาคล้ายๆ กับมนุษย์ได้ค่ะ
คล้ายมนุษย์ หมายถึงคิดเองได้เหมือนเราเลยเหรอครับ
เกือบจะใช่ค่ะ แต่เป็นการเลียนแบบความสามารถทางสติปัญญาของเรามากกว่า อย่างเช่น การเรียนรู้จากข้อมูลเยอะๆ การให้เหตุผลเพื่อตัดสินใจ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน การเข้าใจภาษาที่เราพูดหรือเขียน หรือแม้กระทั่งการรับรู้ อย่างเช่น การมองเห็นภาพและแยกแยะสิ่งของได้ค่ะ
อ๋อ พอจะนึกภาพออกแล้ว เหมือนพวก Google Assistant หรือ Siri ที่เราสั่งงานด้วยเสียงได้ หรือเวลาเราถ่ายรูปแล้ว มือถือมันรู้ว่าหน้าเราอยู่ตรงไหน แบบนี้ก็คือ เอ ไอ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยทุ่งใหญ่ นั่นคือตัวอย่างของ เอ ไอ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ และนี่ก็นำมาสู่ประเด็นที่ สอง ที่สำคัญมากคือ เอ ไอ คือผู้ช่วยของเราค่ะ
ผู้ช่วย หมายความว่ามันมาช่วยให้เราทำงานสบายขึ้น
ใช่เลยค่ะ ลองคิดดูนะทุ่งใหญ่ งานบางอย่างมันน่าเบื่อ ต้องทำซ้ำๆ หรือต้องวิเคราะห์ข้อมูลเป็นล้านๆชุด ซึ่งถ้าให้คนทำก็คงทั้งเหนื่อย ทั้งช้า และอาจจะผิดพลาดได้ง่าย แต่ เอ ไอ เก่งเรื่องนี้มากค่ะ มันสามารถช่วยเราทำงานซ้ำซ้อน และวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากๆ
อ๋อ พอจะนึกภาพออกแล้ว เหมือนให้ เอ ไอ ช่วยคัดแยกอีเมลขยะเป็นพันๆฉบับ หรือช่วยคุณหมอวิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์เพื่อหาจุดผิดปกติเล็กๆ ที่ตาเราอาจจะมองข้ามไปได้ แบบนี้ก็คือ เอ ไอ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยทุ่งใหญ่ นั่นคือตัวอย่างของ เอ ไอ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ และนี่ก็นำมาสู่ประเด็นที่ สาม ที่สำคัญมากคือ เอ ไอ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตค่ะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ ทุ่งใหญ่ ณ เทคโนโลยีปัจจุบันนะคะ เอ ไอ ยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความตระหนักรู้ในตนเอง หรือ self awareness หรือมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนที่เราดีใจ เสียใจ หรือโกรธได้เลยค่ะ
แล้วที่มันตอบโต้กับเราได้เหมือนคุยกับคนจริงๆล่ะครับ
นั่นเป็นเพราะว่ามันถูกฝึกฝนมาอย่างดีค่ะทุ่งใหญ่ เอ ไอ ทำงานตามอัลกอริทึมและข้อมูลมหาศาลที่มนุษย์ป้อนเข้าไปเท่านั้น มันแค่เรียนรู้ pattern และจำลองการตอบสนองที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด เหมือนนักเรียนที่ท่องจำหนังสือมาทั้งเล่ม เพื่อตอบคำถาม แต่ไม่ได้เข้าใจความหมายหรือรู้สึกกับเนื้อหาในนั้นจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ แสดงว่ามันก็เป็นแค่เครื่องมือที่ฉลาดมากๆชิ้นหนึ่ง ไม่ได้มีจิตใจ ไม่ได้มีความรู้สึก แค่ทำตามคำสั่งและข้อมูลที่เราให้ไปเท่านั้น
ถูกต้องที่สุดค่ะทุ่งใหญ่ การมองว่า เอ ไอ เป็นเครื่องมือหรือผู้ช่วยที่ทรงพลัง จะทำให้เราใช้งานมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และลดความกลัวที่ไม่จำเป็นลงได้เยอะเลยค่ะ
วันนี้เคลียร์เลยครับพี่ยีสก สรุปง่ายๆก็คือ เอ ไอ คือเทคโนโลยีที่เลียนแบบความฉลาดของมนุษย์ เพื่อมาเป็นผู้ช่วยทำงานยากๆให้เรา แต่สุดท้ายมันก็ยังเป็นแค่เครื่องมือที่ไม่มีจิตใจนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ ทุ่งใหญ่สรุปได้ดีมากเลยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการคุย TECH ให้เป็นเรื่องง่ายในวันนี้ค่ะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้เข้าใจคอนเซปต์พื้นฐานของ เอ ไอ กันมากขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ ใครมีคำถามหรืออยากให้เราคุยเรื่องเทคโนโลยีอะไรอีก ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่ยี่สกต้องลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ